ก็จะทำแกงเขียวหวานอกไก่นะคะ พอดีลูกค้าให้มะเขือเปราะมานะคะ ก็เลยจะทำนะคะ ตอนนี้ก็ผัด พริกแกงเราให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยเอาอกไก่ลงไปนะคะมาผัดให้สุกก่อนนะคะ สุกพอสุกดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมกะทิเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เขือเปราะลงไปแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้กระชายนะคะ ส่วนตัวนินเวลาทำแกงเขียวหวานนินชอบใส่กระชายไปด้วยนะคะชอบเคี้ยวมันหอมดีนะคะ อกไก่นินไม่ชอบกินหนังไก่นะคะ มีข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยว เรานินจะมีพอได้ที่นะคะ ปรุงได้รสชาตินินก็จะมี หัวกะทินะคะราดไปอีก เดี๋ยวโหระพาเดี๋ยวก็ได้ที่แล้วเราเดี๋ยวเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ใบโหระพานะคะ โหระพาลงไปนะคะ ใบโหระพาก็งามมากปลูกเองนะคะ ใบโหระพางามงามจริงๆนะคะ น่าทานไหมคะ สีสัน สีสันน่าทานมากเลยนะคะ โอเค นะคะ